วันนี้แวะมาส่องเราหรือยัง ค่อยๆเสือกนะ เดี๋ยวเอาไปเล่าผิดๆถูกๆอีก อายเขา
ของแท้แท้วะ กูว่าของจริงกูว่าของแท้มึงต้องโดนส้นตีนกูแน่ๆ
รู้ไหม สักตรงไหนเจ็บที่สุด สักแต่ว่าจะเสือกเรื่องของชาวบ้านแล้วก็ไม่รู้จริงสักอย่างแล้วก็เอาไปพูดแต่สาระแน
สาระแนเรื่องของชาวบ้านไม่สาระแนเรื่องของตัวเอง เก่งเหลือเกินละแม่ประเสริฐเลิศรู้แต่นี่มันชีวิตกูเดียวกูเดินเอง ไม่มีใครดีเท่ามึงแล้วโลกใบเนี้ยแม่คนดี อะแม่ชีมาเกิด อีลูกช่างสอดทำไมชอบสอดทำไมชอบสอดเรื่องตัวเองก็เอาไม่รอดเอาไม่รอดไม่รอด อีลูกช่างแซ่ทำไมชอบแซ่ทำไมชอบแซ่ทำไมชอบแซ่